ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้ามาทำการ อ่าดัดแปลงมอเตอร์นะครับอ่าอันนี้เป็นไอ อ่า ถังเดี่ยวนะครับอันนี้ครับ มันเป็นถังเดี่ยวนะครับเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ อ่าทีนี้อ่า อันนี้ก็ของ แอล จี นะครับอ่าน้ำรั่วอ่าลูกปืนก็เสียด้วยแล้วก็ขดมอเตอร์แล้วก็อ่าเสียไปแล้วว่างั้นเถอะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาสลับเอาขดลวดตรงนี้นะครับของถังเดี่ยวเลยนะครับอ่าถังเดี่ยวแบบนี้ครับ เอามาใส่แทนไอ้ตัวนี้นะครับอ่าดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับมันจะทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ <coughs> อ่า อ่าพี่น้องมือใหม่ก็ลองอ่าไปสังเกตดูนะครับว่าอ่าเผื่อที่จะอ่าเจออาการแบบนั้นแบบนี้และสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างที่ผมจะแนะนำให้ทำต่อไปนี้นะครับว่ามันทำได้จริงๆนะครับไม่ต้องไปกลัวมันนะครับอ่าเพียงแต่เราไม่เข้าใจทำเท่านั้นเองนะครับอ่าถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วมันทำได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันเลยนะครับอ่าไอตัวนี้อ่าถังเดียวนะครับเนี่ยครับอ่าจะสังเกตดูไอตัวนี้นะครับเขาจะมีไอตัวอ่าซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวเราต้องไปเจาะไอตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยเจาะเจาะลงไปด้วยนะครับอ่าทีนี้เรามาถอดอันนี้ก่อนนะครับ อ่าเราเราถอดออกมาก่อนเลยนะครับตัวนี้ครับ อ่าหลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับเราก็ถอดออกมาเลยครับเนี่ยครับ อ่าถอดออกไปเลยนะครับเนี่ยครับ ถอดออกไปเลยนะครับ ทีนี้อ่า เราก็เอาอันนี้ออกมาเลยครับเนี่ยครับตัวเนี้ยเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้มันจะมีอ่าซ็อกเก็ตเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วเขาจะมีรอยเว้ามาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับอ่าให้ให้มันลงตัวกับไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับออกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้อ่าเราจำเป็นที่จะต้องเจาะเจาะไอ้ตัวนี้ครับเจาะตัวนี้ครับอ่าให้มันมีรอยเว้าอ่าเหมือนของเขาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ให้เจาะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับอ่าให้มันพอดีกับไอ้ตัวนี้ครับ ให้พอดีกับตัวนี้เลยนะครับมันจะลงตัวพอดีนะครับ อ่าทีนี้ไอ้ตัวนี้มันเสียเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับถอดออกมาเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับเราก็ถอดออกมาเลยครับนะครับ ยกออกไปเลยครับเนี่ยครับ อ้าวเนี่ยครับอันนี้มันเป็นรอยไหม้ อ่าอันนี้คราบน้ำลงมาหามันนะครับอ่าข้างบนยางซาลาเปามันขาดน้ำเลยรั่วลงมาทำให้มอเตอร์ตัวนี้เสียเลยครับเนี่ยครับทีนี้เราก็ไม่เอาแล้วครับตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราไม่เอาเราจะเอาตัวนี้นะครับเข้าใส่นะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเราจะเอาเข้าใส่ปุ๊บเนี่ยเราต้องไปเจาะไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ อ่าเจาะตัวนี้เพื่อเพื่อที่จะให้ไอ้ตัวนี้ครับมันจะลงร่องของมันได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับให้มันลงร่องของมันได้อ่าเราจะเป็นที่จะต้องเจาะแบบนี้ด้วยนะครับ ให้มันลงมาแบบนี้นะครับอ้าวทีนี้เราก็ ไปเจาะกันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราเจาะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> เจาะไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เจาะไม่สวยเพราะว่าไม่ใช่ฝีมืองานเจาะครับเป็นฝีมืองานดัดแปลง <laughs> อันนี้ครับอ่าอันนี้ลูกปืนข้างล่างนี่ก็แตกด้วยนะครับเนี่ยอ่าเสียแล้วครับมันจะมีการดังหน่อย อ่าหลังจากที่เราอ่าได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์อ่ารู้แล้วว่ามันดีนะครับเราค่อยมาเปลี่ยนลูกปืนทีหลังก็ได้นะครับเนี่ยครับลูกปืนมันจะดังหน่อยอ่าอันนี้เพียงแต่จะเอามาทำให้อ่าพี่น้องมือใหม่ดูว่าอ้าว มันทำได้นี่ อันนี้มันก็คอนแล้วนะครับเนี่ยมันหลวมนะครับอ่าแต่ผมจะมาทำให้ดูว่ามันทำได้อ่าพี่น้องมือใหม่ก็ต้องเอาไปทำให้ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเราอ่าเพราะว่าบางทีอยู่ที่บ้านเราเราวางไว้ตรงนั้นเราไปหาซื้อมอเตอร์มามันก็จะเสียเงินเสียทองเสียเวลาอีกเอาที่บ้านเราดีกว่านะครับอันนี้ดัดแปลงได้นะครับนี่ครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเราทดสอบแล้วว่าอ่ามันโอเคเราค่อยเปลี่ยนลูกปืนทีหลังก็ได้นะครับโอเคนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอาตัวนี้ครับมาใส่เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับลงไปเลย อ่าเห็นไหมครับมันจะลงนี่พอดีเห็นไหมครับมันจะตรงร่องพอดีนะครับแล้วก็ขยับให้มันอ่า เข้าตำแหน่งมันดีๆครับอ่าทีนี้ เราก็เอา เอาฝาครอบนี่มันออกก่อนนะครับอ่าเพื่อที่จะอ่า เอาฝาครอบตัวนี้ครับเอามาใส่ทีนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกะกะมือเราเราก็เอาตัวครอบเบรกนี่ออกไปก่อนนะครับตัวนี้ครับเราถอดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่าหลังจากที่เราไอ้ได้ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับเนี่ยครับแล้วก็ฝาของมันเนี่ยครับ อ่ามาใส่ใหม่นะครับเอามาครอบไปเลยนะครับ มันจะพอดีกันเลยนะครับ อ่าปกติบางรุ่นเขาก็จะมีไอ้แหวนรองตัวนี้อันหนึ่งนะครับอ่าเพื่อที่จะอ่าให้ไอ้ตัวนี้กดลงไปนะครับอันนี้อ่าผมยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเพราะว่าอ่าถ้าพี่น้องจะทำพี่น้องก็ใส่ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่าอ่าให้พี่น้องมือใหม่ได้ไปอ่าลองทำดูนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ใส่เลยนะครับ อ่าดูร่องดูรอยของมันดีๆก่อนนะครับ อ่ามันจะดังหน่อยครับมันจะดังลูกปืนอ่าหลังจากที่มันทำงานได้เราก็อ่า เราก็มาไอ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ก็ได้นะครับอ่าทีนี้เราก็จะอ่าขันน็อตสี่ตัวเข้าไปเลยนะครับ อ่าขันน็อตให้แน่นๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันหลวม อ่านี่เวลามันทำงานมันก็อาจจะมีการเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าอ่าลูกปืนมันแตกหลังจากที่มันทำงานได้เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนลูกปืนทีหลังนะครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ลองทำดูนะครับอ่าเผื่อมันจะเป็นแนวทางได้นะครับนี่ครับอ้าวนี่ เอาได้อยู่นะครับอ่าทีนี้ ไอของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้เราไม่เอาละทีนี้ เราจะเอามาทดสอบทดลองใหม่แล้วครับอันนี้ อันนี้เห็นมันเป็นรอยไหม้นะครับเนี่ยมันดำเป็นรอยไหม้แล้วไม่ดีนะครับ อ่าทีนี้ก็เรามาทดลองแล้วครับทีนี้ <laughs> อ้าวเอาวางแบบนี้เลยเห็นครับนี่อ่าเราจะมาทดลองกันแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ครับ อ่าเนี่ยครับแล้วก็เอาคาปาเข้ามาใส่เลยครับนี่ครับ อ่าสายคาปา แล้วก็เอาสายคาปามาใส่เลยนะครับ อ้าวนี่แค่นี้แหละครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆกันเลยแหละครับเนี่ยครับ ไม่มีพิธีไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับอ่าทีนี้เราก็ เอาปลั๊กไฟมาลองแล้วครับทีนี้ <laughs> อ้าวนี่ <laughs> สายไฟก็เข้าตรงกลางเลยครับอ่าไฟก็เข้ากลางเลยครับอ่าเนี่ยครับ อ่าเห็นชัดไหมครับ นี่ครับ อ่าถ้ามันหมุนมันก็จะอันนี้สายไฟเข้าตรงกลางนะครับอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไปเข้าคาปาเลยครับเนี่ยครับอ่าทดสอบว่าคาปาอ่าเส้นนั้นหมุนซ้ายเส้นนี้หมุนขวาหรือเปล่าครับแต่ที่เราจะเอามาดัดแปลงเป็นไออ่าไอตัวปั่นแห้งนะครับเราก็จะเอาไปเส้นเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับอ้าวทีนี้ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับอ่านี่นะครับ เอาแบบลวกๆแบบนี้ก่อนนะครับอ่าพี่น้องก็น่าจะจำได้อยู่นะครับทีนี้ถ้าเราเสียบปลั๊กนะครับถ้ามันโอเคนะครับ มันก็จะหมุนนะครับ เอาเราจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ โอเคนะครับแต่มันจะดังหน่อยเพราะว่ามันไอ ไอเป็นลูกปืนมันแตกนะครับลูกปืนมันเสียเพราะถูกน้ำอ่าไอตัวนี้หมุนอาจจะไม่เห็นชัดเดี๋ยวผมเอานี้ไปเสียบหน่อย อ่าเอาตัวนี้เสียบเข้าไปดูให้ดูหน่อยนะครับเพราะเหมือนจะได้นี่อ่าหลวมหน่อยว่าไม่เป็นไร อ่ามันหลวม อ่ามันหลวม อ่าพอยึดได้อยู่พอให้พี่น้องหมุนว่ามันเห็นมันหมุน เนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้มันหมุน <laughs> หลวม นะครับลูกปืนมาดัง นะครับอันนี้แสดงว่ามันใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ผมเลยเอามาให้พี่น้องมือใหม่ได้ดูกันว่า มันใส่กันได้และ ทำงานได้ดีด้วยนะครับเนี่ยผมเคยทดสอบทดลองแล้วมันใส่กันได้พอดีเพียงแต่เราต้องมาเจาะไอ้ตัวนี้ครับเจาะฐานของไอ้ตัวนี้ครับ ให้ให้ พอดีกับไอ้ตัวแจ็คตัวนี้พอดีมันก็จะลงตัวทีนี้ถ้าเราเอาไอ้ไอ้ตัวตัวทดเข้ามาเสียบมันก็จะพอดีกันเลยเนื่องจากว่าแกนของมันตัวนี้ครับรุ่นนี้ครับมันได้กันพอดีนะครับอ้าวทีนี้ เราลองมาดูอีกทีนะครับว่ามันได้หรือเปล่า อ่ามันหมุนได้ดีเลยนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะอ่าให้มันกลับไปทางโน้นเราก็เอาสายอ่า สายไฟเส้นนี้นะครับ ออกไป อ่าเอามาแตะไอ้ตัวนี้นะครับอ้าวทีนี้มันก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่งแล้วครับเนี่ยครับ เพราะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เราจะทำให้มันหมุนด้านเดียวเนื่องจากว่าเราเอาไปปั่นแห้งเท่านั้นนะครับเนี่ยครับ ไม่ยากนะครับเนี่ยครับ โอ้โหแรงด้วยครับ <laughs> เห็นไหมครับอาที่มันดังเนี่ยคือมันดังมาจากลูกปืนเท่านั้นเองนะครับอ่าถ้าเราเปลี่ยนตลับลูกปืนมันก็หายเลยนะครับอ่าตลับลูกปืนถ้าของไอ้ตัวนี้มันเสียใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาไอ้ ของที่เราถอดออกมานี่นะครับเนี่ยมันดีอยู่นะครับเห็นไหมครับอ่าใช้ประโยชน์ได้เลยเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ครับ ไปใส่ลูกปืนไอ้ตัวนี้ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้แกนตัวนี้ครับกับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมันเท่ากันพอดีเลยนะครับลูกปืนพอดีกันเลยนะครับเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ครับสามขาดูดออกมาก็ไปใส่ไอ้ตัวนั้นก็เงียบแล้วครับทำงานได้ปกติอ่าทีนี้เราก็ไม่ต้องได้ไปซื้อแล้ว <laughs> เห็นไหมครับโอ้โห วางนี่เป็นสองปีแล้วเก็บมาใช้งานยังได้อยู่โอ้โห เนี่ยเห็นไหมครับได้จริงๆนะครับเนี่ยครับอ่าทีนี้เห็นไหมครับลูกปืนข้างล่างนี่มันจะเสียแล้วครับเห็นไหมว่านี่ อ่าเป็นรอยน้ำตกลงมาสุกมันทีนี้เราก็ มาทำการเจาะนะครับอ่าทำให้มันดีๆเจาะตรงนี้ให้มัน เอาไอ้ตัวแจ็คตัวนี้ลงได้ก็โอเคนะครับ อ้าว อ่าพูดจนไอเลยอ่าทีนี้มาลองดูอีกทีนะครับพี่น้องอ้าว อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอ่างานเนี้ยพี่น้องมือใหม่สามารถทำได้แน่ ไม่ยากเลยนะครับอ่านี่นะครับอ่าลองเอาเอาไปพิจารณาทำดูกันนะครับว่า อ่าเผื่อที่เราจะได้เจอนะครับ แต่ถ้าเราหากินแบบนี้เรามีโอกาสเจอแน่นอน และเราจะต้องเรียนรู้ในการดัดแปลงโน่นแปลงนี่เพื่อที่จะ ทนเวลาหนึ่งเวลาเสียแล้วเวลาเงินทองเราด้วย <laughs> สตางค์เราด้วยนะครับอ้าวนี่วางมาเป็นปี <laughs> โอ้ผมมาเจอคลิปนี้ เอามาทำดีกว่ามันก็ทำได้จริงและทำงานได้ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าไปแล้ว นี่ครับหมุนหมุนแรงด้วยนะครับเนี่ย หมุนแรงด้วย <coughs> อ่า <coughs> ทีนี้ก็อ่าสำคัญเราจะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยครับ เอาไอ้ตัวเนี้ยครับไอ้รูเนี่ยครับ อ่าบางบางรุ่นมันจะรูไม่เท่ากันนะครับเนี่ยครับอ่าเสริมหน่อยอ่าบางทีไอ้รูล็อกตัวเนี้ยครับ อ่ามันมันมันใหญ่กว่าครับทีนี้เราจะเอาไปเสียบลงหาอ่าไอ้ ตัวขอบมอเตอร์นะครับเพราะว่ามันจะยึดกันไว้นะครับถ้าไอ้ตัวนี้มันเล็กเราก็เอาสว่านเจาะรู <laughs> เจาะตัวนี้ครับไม่ใช่เจาะจนทะลุไปนะครับเจาะพอให้มันไอ้ตัวนี้เข้าไปได้นะครับเนี่ยไอ้ไอ้ตัวรูเนี่ยเขาจะมีเดยเดยโผล่ออกมานะครับเนี่ยอ่าทั้งสี่ด้านเลยนะครับเนี่ยครับอ่าไอ้ตัวนี้พอไอ้ตัวนี้เข้ารูแล้วปุ๊บเราขันน็อตมันก็ยึดกันไว้ไม่ให้มอเตอร์ดิ้นไปดิ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาลอยไว้ไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้ลอยไว้ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องพยายามทำให้มัน ลงรูนี้ให้ได้นะครับอ่านี่ครับอ่าถ้ามันไม่ตรงกันเราอาจจะเจาะ ให้มันพอดีกัน ให้มันยึดกันไว้แน่นมันก็จะโอเคเลยครับมันจะไม่ไปไหนนะครับอ่าเพราะว่ามอเตอร์ปั่นแห้ง <coughs> เวลามันปั่นมันปั่นแรงนะครับถ้าไอตัวนี้ไม่ยึดไม่ยึดกับเปลือกอ่าเสื้อมันตัวนี้นะครับอ่ามันจะทำให้อ่ามอเตอร์อ่า เบียดกันได้เนื่องจากว่ามันไม่แน่นนะครับเดี๋ยวอ่าพอใช้ไปอีกสักพักมอเตอร์ดังแอดเพราะเนื่องจากว่า ไอตัวทุ่นเนี่ยครับมันไปเบียดครับพอเบียดแล้วมันก็สะดุดไม่ไปเลยครับทีนี้ อ้าวเข้าใจแล้วนะครับพี่น้องอ่าที่อ่าผมได้นำมาอ่าให้ดูนะครับว่ามันไม่ยากเลยนะครับถ้าเราจะไอมาดัดแปลงนะครับ อ่าลองดูอีกทีนะครับอ้าวโอเคเลยนะครับอันนี้ถ้าเราไปเปลี่ยนตลับลูกปืนมันก็โอเคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการดัดแปลงมอเตอร์อ่าเครื่องซักผ้าถังเดี่ยวมาใส่กึ่งอัตโนมัติมันทำได้อยู่นะครับอ่าขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ